ครับผมสวัสดีครับก็วันนี้มาพบกับโชคกัญญาฟาร์มราชบุรีนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นเล่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ท้องแรปเตอร์เข้าหกเดือนท้องที่สองนะครับ เป็นวัวโครงสร้างใหญ่นะครับอ้วนดีเลยนะครับตัวนี้ความสูงอยู่ที่เมตรสี่สิบห้าเซนนะครับ ให้ดูด้านท้ายนะครับด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะมีนิสัยฟึดฟัดนิดนึงนะฮะเบอร์เก้าหนึ่งเจ็ดนะฮะ ตัวนี้นะครับ ก็ท้องเข้าหกเดือนแล้วนะครับ น้ำหนักนะฮะอยู่ที่หกร้อย หกร้อยเจ็ดสิบโลตัวนี้นะครับ ใหญ่อยู่นะครับ ก็ท้องเข้าหกเดือนแล้วตัวนี้ก็ขอบคุณพี่ชายทาง สุพรรณบุรีนะครับสุพรรณบุรีอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ตกลงกันไปในราคาที่ เก้าหมื่น นะครับ เก้าหมื่น กว่าบาทนะครับ ราคา เก้าหมื่น กว่าบาทนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับโชคกัญญาฟาร์มราชบุรีด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูตอนวัวขึ้นรถอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมนะครับ ดูด้านท้ายนะครับ ส่วนตัวนี้ข้างๆนี่ก็จะเป็นวัวเล่เลือดสูงนะฮะตัวนี้เราก็กำลังจะผสมอยู่ให้ท้องนะครับ ก็เป็นวัวสาวนะครับ ก็ ให้ดูคร่าวๆนะครับเดี๋ยวตอนขึ้นรถผมถ่ายให้ดูอีกทีนึง นี่ครับ นี่ครับกำลังกินหญ้าเด็ดอร่อยนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวมาชมตอนขึ้นรถอีกทีนึงนะครับ นี่รถมารับแล้วนะครับ
ไปละ
ครับ ใกล้ขึ้นรถแล้วนะฮะตัวนี้นิสัยจะฟึดฟัดนิดหน่อยนะฮะ นี่ครับไซส์ใหญ่ๆนะครับ ไซส์ใหญ่ๆเลยครับ ตัวนี้นะครับไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ เอาครับแม่ขึ้นรถไปเรียบร้อยนะครับ ขึ้นรถไปแล้วนะครับไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ ปลายทางรอรับได้เลยนะครับ ขึ้นรถไปเรียบร้อยนะครับ ไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับตัวนี้ โอเคครับผมฝากกดติดตามโชคกัญญาฟาร์มราชบุรีด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ
กับหัวข้างล่างอะนะโอ้
อืม โอเคครับผมส่งส่งถึงคอกลูกค้าอย่างปลอดภัยนะครับ สุพรรณบุรีอู่ทองนะครับ ก็ ขอบคุณพี่ชายมากเลยนะครับ นี่ก็วัวก็ถึงปลายทางเรียบร้อยแล้วนะครับวัวไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับไซส์ใหญ่มากนะครับ วัวไซส์ใหญ่มากเลยนะครับ ถึงปลายทางเรียบร้อยนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ ฝากกดติดตามโชคยาวฟาร์มราชบุรีนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ